ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สอง ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกฉบับที่สอง เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนล่าง หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งของประเทศมาเลเซีย และกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือ ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนล่าง มีฝนตกต่อเนื่อง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยของจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ในช่วงวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน สำหรับอ่าวไทยทางตอนล่าง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม บริเวณพื้นที่จังหวัดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร